สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงนะคะ เป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นคุณลัคนาราศีสิงห์นะคะ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จะมีดาวย้าย ใหญ่ๆเลยนะคะ ทั้งหมด สาม ดวงนะคะ แต่ว่าจะแถมดาวอังคารไปด้วย เพราะดาวอังคารเดินผิดปกติเนาะ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ซึ่งประมาณกลางปีนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งดาวที่จะเดินที่จะย้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะมีดาวเสาร์ ดาวราหู แล้วก็ดาวพฤหัสบดีที่จะย้าย แล้วก็มีผลกับทุกลัคนาราศีเลยนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีนะคะ ตั้งประมาณมีนาเมษาแล้วนะคะ ก่อน ก่อนดาวย้ายด้วยซ้ำนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังดาวย้ายก็ได้นะคะ แล้วแต่องศาตากลางของแต่ละคนนะคะ ว่าใครจะโดนก่อนโดนหลังนะคะ และโดนประมาณ โดนประมาณไหนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดาว ดวงแรกกันเลยที่จะทำนายนะคะ ซึ่งเป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะ ซึ่งยังเป็น ภาพรวมใหญ่อยู่ ซึ่งยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ ที่ของดาวแต่ละดวงที่กระทบดาวนะคะ ซึ่งพื้นดวงของแต่ละคนนะดาวมันไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งและข้อทักษะวันเกิดของแต่ละรอบของของแต่ละคนนะคะ ของพื้นดวงแต่ละคนนะก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นดาวเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นกาลากินี แต่บางคนก็อาจจะเป็นสี ซึ่งผลการทำนายมันก็จะแตกต่างกันไป แต่นี่เป็นภาพรวมคร่าวๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวดวงแรกกันค่ะ ซึ่งดาวดวงแรกก็เดี๋ยวเรามาทำนายดาวพฤหัสบดีกันก่อน ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่หญิงดูเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายนเนาะ ซึ่งเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะเริ่มมนนะคะ เขาก็จะเริ่มมน ตอนปลายตอนปลายปีเขาจะเริ่มเริ่มมนแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งพฤหัสบดีของคนลัคนาราศีสิงห์อยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็มีดาวเสาร์เขาเล็งลัคนาอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็มีความกดดันในเรื่องต่างๆมากอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคนสิงห์อ่ะมันก็ไม่พ้นหรอก เพราะเดี๋ยวราหูก็เข้ามาเป็นแรงลัคนา แต่ว่าราหูของเขาจะเป็นปัตตนิเนาะ ก็อาจจะดีกว่าที่เป็นดาวเสาร์เล็ง เพราะดาวเสาร์เป็นดาวเสาร์เล็งอ่ะมันก็มาจากพระบรินะ ก็จะมีหนี้สินต่างๆอยู่แล้ว ซึ่งของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ว่าของคนลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวที่ช่วยคนลัคนาราศีสิงห์อยู่ในช่วงที่ปีที่ผ่านมาคือดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวแต่ว่าเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะเนาะแล้วก็เจ้าเรือนบุตตะซึ่งคนราศีสิงห์อาจจะมีการเริ่มงานอะไรที่ เริ่มโครงการใหม่ๆหรือเริ่มงานอะไรที่ใหม่ๆอยู่นะคะแล้วก็ อย่าลืมว่าคนสิงห์มีมฤตยูอยู่ในเรือนกัมมะนะคะซึ่งจะมีการผันแปรผันเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องการงานและที่อยู่อาศัยนะคะตลอดเจ็ดปีเลยนะคะซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานบ่อยแต่ช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะมีผู้ใหญ่ที่มีลักษณะอายุมากนะคะอายุมากในการสนับสนุนเจ้าชะตานะคะแล้วก็ อาจจะเป็นงานที่จะต้องเดินทางบ่อยนะคะที่ของคนสิงห์นะคะซึ่งคนดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนกัมมะกรมมฤตยูเนี่ยทำให้คนสิงห์มี จะบอกว่ามีความกดดันไหมก็ยังมีความกดดันนะคะมีความกดดันนะคะคนสิงห์เพราะว่าแล้วก็มีหนี้สินอีกต่างหากมีเรื่องทะเลาะ เรื่องทะเลาะวิวาทด้วยนะคะเพราะเป็นเจ้าเรือนอรินะคะดาวเสาร์ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงที่ต้นต้นปีนะคะต้นปี ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในเรือนกัมมะอยู่แต่ว่าเขาเดินมนนะคะเขาจะเดินปกติก่อนที่เขาจะ เดินมนเดินพักแบบนี้ดีกว่าแล้วเขาจะเดินปกติอีกทีหนึ่งก็คือก่อนที่เขาจะย้ายวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะ ซึ่งลักษณะของงานก็ ผู้ใหญ่ในช่วงที่มนที่พักเนี่ยในช่วงปลายปีหรือต้นปีเนี่ยก็คือผู้ใหญ่อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ไม่ช่วยดีไหมหรือไม่ใช่ผู้ใหญ่แบบช่วยได้ไม่มากดีกว่านะคะบอกงี้ดีกว่าคือจะช่วยเราแต่ว่ามันมีอะไรติดขัดที่ไม่สามารถช่วยเราได้ตรงนั้นมากกว่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อาจจะ เขาเรียกว่าพฤหัสบดี อืม เดี๋ยวนะคะก็ถ้าในเขาเรียกว่า ถ้าผู้ใหญ่ที่บ้านอย่างนี้นะคะมีอาการป่วยหรือว่าคุณพ่อหรือว่าใครอย่างเงี้ยนะคะที่หรือว่า บริวารก็ได้นะคะบริวารบริวารหรือว่าบุตรนะคะบุตรบริวารมีอาการป่วยอยู่นะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสพักมนในช่วงต้นปีนะคะให้ระวัง อาการก็จะทรุดลงนะคะอาจจะอาจจะสุดอาจจะทรุดลงอาจจะถอยลงหรือว่าทรงทรงตัวนะคะซึ่งอาจจะต้องกลับมารักษาใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีนะคะจะเข้าลาภะนะคะซึ่งจะเป็นวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะถึงวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดินเสิร์ชคือคือทำอะไรรวดเร็วนะคะซึ่งในการที่เดินตรงนี้อาการป่วยต่างๆเนี่ยก็อาจจะลดคนที่ มีบุตรหลานหรือว่า บุตรหลานผู้ใหญ่ป่วยอยู่ก็อาจจะสุขภาพร่างกายก็อาจจะดีขึ้นนะคะเบาบางลงนะคะ แล้วก็ในเรื่องก็ผู้ใหญ่ก็ให้ ผู้ใหญ่ ที่มีอายุหรือว่าผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ซะมากกว่านะซึ่งก็เขาก็จะมาช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่เป็นปกตินะคะแล้วก็บริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาก็กลับมาช่วยเหลือเจ้าชะตาเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคนสิงห์เนี่ยพฤหัสเขาเดินเสิร์ชก็จริงนะคะเดินสดแล้วก็ เข้าเข้ามาในเรือนลาภะเนี่ยช่วง สิบสาม พฤษภาถึงสอง สอง ตุลาเนี่ย มันให้ผลดีกับ มันให้ผลดีกับคุณสิงห์นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะ ได้รับมรดกได้ พวกเงินประกันต่างๆด้วยนะคะ หรือว่ามีเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ เรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องตำแหน่งตำแหน่งก็อาจจะง่ายขึ้นนะคะ ง่ายขึ้นที่เพราะว่าในช่วงนี้มันราราหูเขาย้ายเข้าเป็นเข้าในเรือนปัตตานีซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะอยากเปลี่ยนงานก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะเดี๋ยวขอดูเจ้าเรือนกัมมะแป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าเรือนกัมมะคือดาวศุกร์นะคะ ซึ่ง ปัตตานีมาเป็นราหู ซึ่งราหูเข้าเรือนตัวเองก็คือเป็นเกษตรบดี ถ้าอยากเปลี่ยนงานก็จะได้เขาเรียกว่าได้บริษัทที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มั่นคงแล้วก็อาจจะเป็นบริษัทใหญ่ด้วยซ้ำแต่ว่าบริษัทที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นในช่วงบริษัทที่เขาเกี่ยวกับ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ entertainment หรอ entertainment หรือว่าเป็นพวก น้ำดื่มกาแฟกาแฟเครื่องเหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นพวกเอ่อเกี่ยวกับราหูอะราหูมันก็จะเป็นเทาๆหน่อยนะบางทีหรือว่ามันก็จะเป็นพวกมึนเมาหรือว่าเป็น กิจกิจการที่แบบ เอ่อ แต่มันจะเป็นพวกออนไลน์ก็ได้นะออนไลน์หรือว่าเป็นบริษัทแต่ว่าเป็นบริษัทที่มั่นคง <coughs> ขอโทษค่ะ อ่ะมาดูดาวพฤหัสต่อนะคะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนบุตรด้วยคนที่อยากมีบุตรนะคะคนที่อยากมีบุตรมีบเอ่อมีลูกนะคะก็สามารถที่จะมีได้นะคะสามารถที่จะท้องได้นะคะเป็นลาภะก็เขาก็บอกแล้วเป็นลาภะเนาะเออ แล้วแต่ว่าเอ่อ พฤหัส ถ้าไม่ได้ทำงานกับคนไทยบางคนทำงานกับต่างชาติก็ให้การสนับสนุนเจ้าชะตาดีให้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเรียกให้ตำแหน่งด้วยซ้ำถ้าได้แบบเข้าไป หรือว่าคนที่หางานใหม่ได้งานใหม่ก็อาจจะได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัสเข้าวินาศซึ่งจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็คือช่วงวันที่สองตุลาถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแล้วค่อยกลับไปอยู่ลาภะอีกทีนึงคือยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเหมือนกันก็คือเดือนหน้าถอยหลังเข้าวินาศแล้วก็เป็นมนด้วยช่วงนั้นนะคะต้องระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยของบุตรหลานบริวารและ ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ในที่ทำงานอาจจะไม่ให้การช่วยเหลือนะคะอาจจะแบบมีปัญหาผู้ใหญ่ ด้วยนะคะซึ่งแม้ว่าราหูมันจะเป็นเจ้าเรือนปัตตานีและเป็นเกษตรบดีเล็งลัคนาก็จริงนะคะแต่ถ้าเป็นกาลากินีก็จะมีปัญหาเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาก็อาจจะมีโอกาสตกงานได้นะคะต้องระมัดระวังและก็ต้องดูช่วงที่ว่าดาวศุกร์เขาตกวินาศหรือมรณะด้วยก็มีโอกาสตรงนั้นในอันนั้นต้องไปดูในช่วงรายเดือนนะ เออต้องไปดูในช่วงรายเดือน ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยตอนที่เขาตกวินาศเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังซึ่งอาจจะบุตรบริวารหรือ โครงการใหม่ๆที่ที่ทำอยู่อย่างเงี้ยบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานำปัญหามาให้เราได้แก้ไขนะคะแล้วก็ แล้วก็โครงการใหม่ๆอาจจะทำให้เกิดการเสียหายนะคะหรือว่าถดถอยลงนะคะถ้าถ้าลงทุนตรงนั้นก็ต้องระมัดระวังช่วงที่มันตกวินาศนะคะซึ่งผลกำไรอาจจะไม่ได้นะคะแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสนะเขาแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เจ้าเรือนบุตตะโครงการใหม่ๆที่เริ่มต้นตรงนี้มันก็จะมีดีขึ้นนะคะถ้าทำเซลล์ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายอดขายก็จะดีนะคะในช่วงที่เขาอยู่ลาภะนะคะ เดี๋ยวขอดูดาวอังคารต่อเลยนะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยเขาก็จะ อยู่ในเรือนลาภะอยู่นะคะในณปัจจุบันนะคะซึ่งเดี๋ยวพอประมาณต้นปีนะคะเขาจะกลมรักเขาจะอยู่ในวินาศนะคะแต่ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะแล้วก็เจ้าเรือนพันธุนะคะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าอาจจะไกลบ้านที่บอกนะคะซึ่งที่บอกว่าอาจจะไกลบ้านเดินทางบ่อยนะคะไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านนะคะหรือว่าเดินทางต่างประเทศบ่อยดีกว่านะคะช่วงพักนะคะช่วงพักก็ให้ระมัดระวังการเดินทางสักนิดหนึ่งแล้วว่าผู้ใหญ่ในบ้านนะคะที่เกี่ยวบอกว่ามีมันมันมันจะมีช่วงหนึ่งที่กลุ่มกันอยู่เนาะ เอ่อช่วง วันที่หนึ่งเมษาเนาะหนึ่งเมษาถึงห้ามิถุนาซึ่ง หนึ่งเมษาถึงห้ามิถุนาเดี๋ยวนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อจะเข้าเมถุนมันจะกลมในเรือนของลาภะ กลมในเรือนของลาภะแล้วก็พัก แล้วก็พักด้วยนะคะ แม้ว่าจะพักในช่วงนี้นะคะแต่ว่าดาวพฤหัสเขา เขากุมกับดาวพฤหัสแต่มันก็ไม่ได้เสียมากอยู่ในเรือนพุธพฤหัสมันเป็นพฤหัสในมาตรฐานประนะ ซึ่งบางทีเราต้องทำงานเพื่อคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบุตรบริวารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยให้การเอ่อเขาเรียกว่า เชื่อฟังสักเท่าไหร่นะ อืม แล้วก็ เป็นประเข้าลาภะเขาบอกว่าโครงการต่างๆมันก็ทำไปได้เรื่อยๆนะคะเข้าไป มันไม่ได้แบบตูมทีเดียวลาภผลหรือว่า รายได้ต่างๆมันจะเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ว่ายอดขายหรือว่าก็มันก็จะมียอดขายมันก็จะดีนะคะมันดีอยู่มันดีอยู่ไม่ใช่ไม่ดีเพราะว่ามันอยู่ในเรือนพุธแล้วก็มันมันอังคารเนี่ยมันเขาเขาก็ไม่ได้เป็นคู่สุขอังคารเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อังคารมันจะกุมกันอยู่แต่ว่าการพักนะคะพักแล้วก็ พักด้วยพักก็ให้ระวังแบบเออ ที่บอกอะผู้ใหญ่ในบ้านอะผู้ใหญ่ในบ้านช่วงพักพวกช่วงพักพวกมุนอะก็ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะแล้วก็อังคารสุภะ ลาภะ ตรงนี้ที่มันเข้าลาภะเนี่ยคงแล้วก็สุภะเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะบอกไว้ก่อนมีเกณฑ์การเดินทางที่บอกเข้าวินาศเช่นกันก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะแต่เวลาเดินทางก็ให้ระมัดระวังเวลาคุยกับผู้ใหญ่ตอนเข้าวินาศนะคะจะมีปัญหานะคะต้องระมัดระวังผู้ผู้ใหญ่ไม่ช่วยนะคะตอนที่ดาวพฤหัสเข้าวินาศและกลุ่มกับดาวอังคารนั้นอาจมีโอกาสที่บอกว่าตกงานได้นะคะต้องระมัดระวังนะคะมีปัญหาจนแบบว่าเราอยู่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาว ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนาะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะกลุ่มที่จริงดาวเสาร์มันเล็งลัคนามานานและมานานแล้วมันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ซึ่ง ดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่สามสิบเดือนหนึ่งหนึ่งช่องนะคะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ใน มันเป็นเจ้าเรือนอริคน คนสิงห์นะคะคนสิงห์ถ้าไม่ บางคนก็มีหนี้มีสินเนาะแล้วก็มีปัญหาในที่ทำงาน แล้วก็ มีโดนโดนกลั่นแกล้งเอาง่ายๆโดนกลั่นแกล้งเพราะมีมฤตยูอยู่กัมมะด้วยบางทีแบบเออทะเลาะวิวาทหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้อยากไปทะเลาะกับเขาหรอกแต่ว่า มันมันมีคนมาเล่นอะเอาง่ายๆอะตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีปัญหาคู่ครองชอบทะเลาะคู่ครองเนาะตอนที่ช่วงต้นปีก็เหมือนกันช่วงต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์ยังไม่ย้ายนะคะลักษณะก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ดาวเสาร์ในเรือนปัตตานีนะคะ ในเรือนปัตตานี ดาวเสาร์จะ วันที่สิบสามเขาจะย้ายกลับมานะคะย้ายกลับมาวันที่สิบสามกรกฎาคม เดี๋ยวดาวเสาร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะดาวเสาร์เขาจะย้ายไปเรือนมรณะก่อนนะคะวันที่สิบเก้าพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ตอนที่ดาวเสาร์เขาย้ายเนี่ยไปอยู่มรณะเนี่ยหนี้สินต่างๆที่เคยมีอาจจะลดน้อยถอยลงเบาบางลงหรือบางคนอาจจะมีคนให้เขาเรียกว่า ใช้หนี้ให้นะคะหรือว่าการเจ็บป่วยต่างๆนะคะซึ่งหรือว่าเกี่ยวกับ คู่ครองอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ซึ่งก็ มันก็เสาอยู่มรณะดีกว่าเสาเสาแห่งปัตตานีเนาะในช่วงนั้นแต่เสาอะเขาจะเดินกลับมาแล้วเป็นพักด้วยวันที่สามกรกฎาคม ถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะพักแล้วก็สิบหกพฤศจิกายนถึงสามสิบ พฤศจิกายนก็จะมนนะคะเสาพักเสามนแล้วก็มะเร็งลัคนา อันนี้ปัญหาที่เคยมีที่เคยเกิดมันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งกลับมาสะสางให้หมดนั่นแหละนะที่มันมีอยู่หรือว่าหนี้สินที่เหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เออ ก็เดี๋ยว เขาก็ต้องมาคิดว่ามันก็มีความกดดันนะคะว่าจะหายังไงที่จะจะ มาจับจ่ายใช้มาเขาเรียกว่า เอ่อ มาจ่ายให้หมดไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าศัตรูคู่แข่งคู่อาฆาตอะไรเงี้ยเขาก็จะกลับมาเล่นเราได้อีกนะในช่วงในช่วงที่เสาย้ายย้ายมาแรงลัคนาแต่เดี๋ยวพอถึงเวลาที่เสาเขา เขาเข้ามรณะทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเบาบางลงเหมือนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูราหูนะคะมันจะมีช่วงที่ราหูเขาอยู่มรณะ ราหูอยู่มรณะเป็นเจ้าเรือนปัตตานีซึ่งบางคนก็อาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างไปแล้วตั้งแต่พุธตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่เสาร์เล็งลัคนาและราหูเข้ามรณะหรือมีการเลิกลากันไปแล้วกับคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหรือ partner ต่างๆคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีการเลิกเป็น partner กันไปนะคะในบางคู่นะคะแต่เดี๋ยวราหูเขาจะย้ายมาแหล่งลัคนาวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งราหูไม่ได้เดินไม่ได้เดินผิดปกติ ในช่วงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเขาจะกุมกับดาวเสาร์นะตอนที่ดาวเสาร์เขากลับมาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ต้องมาสะสางแต่ช่วงที่ดาวเสาร์กับดาวราหูเขากุมกันเนี่ย มันมาจากอริก็จริงอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันก็จริง ระวังมือที่สามเจอคนใหม่นะคะเจอคนใหม่มีคนเข้ามานะคะมีคู่ครองบางคนเจอคู่แท้นะคะในช่วงที่ราหูเขาแรงลัคนานะคะ ก็เขาแรงลัคนาสิบแปดเดือนนะคะก็ดูทักษะด้วยนะคะว่าทักษะเป็นสีไหมเป็นสีก็มีเจอแน่นอนค่ะคู่ครองนะคะมูลละก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจอคนใหม่นะคะแปดเจ็ดกุมกันนะคะช่วงที่แปดเจ็ดกุมกันเนี่ย มันมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะยิ่งทักษะดีด้วยแล้วหนีไม่พ้นนะคะเรื่องเนี่ยเรื่องแบบนั้นนะคะแล้วก็ คู่ครองนะคะบางคนก็อาจจะมีโอกาสแต่งงานเลยนะคะในในช่วงที่กุมกันหรือว่า ทักษะราหูดีแต่ถ้าเป็นกาลากินีก็ให้ระวัง เรื่องปัญหาเรื่องคู่ครองนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ไม่หนักหนาเท่าไหร่เพราะว่าราหูมันแรงลัคนา ด้วยนะคะ ซึ่ง ราหูดีค่ะในซึ่งอาจจะดีกว่าตอนเสาร์แรงนะ จะบอกว่าก็ดีกว่าตอนเสาร์แรงแต่ว่าคน คนสิ่งอะสิ่งที่คนระวังอะ จริงๆแล้วอะ อืม สิ่งก็คืออาการเจ็บป่วยมากกว่าพวกอาการป่วยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยในครอบครัวนะคะของคนในครอบครัวนะคะจริงๆแล้วสิ่งปีหน้านะ กลางปีไปแล้วเนาะก็สิ่งจะเบาบางลงอะไรอะไรก็จะดีขึ้นนะคะก็อาจจะระวังช่วงที่ช่วงที่พฤหัสตกวินาศนะคะก็อาจจะมีความต้องระวังหน่อยนะ ซึ่ง อะไรมันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ ก็ แม้ว่ามันมันมันดีขึ้นมันอ่ามันโชคดีขึ้นกว่ากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เราก็ต้อง มีสตินะคะเพราะต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าบางทีรายเดือนดาวบางดาวบางดวงอ่ะเขาเรียกว่าดาวบางดวง ดาวบางดวงมันโคจรทุกๆหนึ่งเดือนเนาะบางทีมันก็มาเจอกันอาจจะมีปัญหาในช่วงเดือนนั้นนะคะซึ่งอาจจะแต่มันก็เป็นเพียงแค่เดือนเดียวหรือสี่สิบห้าวันนะคะมันก็จะมีไม่มันก็จะ คือมาเป็นช่วงสั้นๆ อันนั้นก็ไปดูรายเดือนอีกทีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยว ดาวของในดาวเสาร์ดาวราหูอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในแต่ละราศีด้วยนะคะ ซึ่งของ ของสิงห์นะคะ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิป หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ